ครับ ก กราบสวัสดีกันเช่นเคยนะครับ กับท่านผู้ชมช่องชุมพลคนรากหญ้าเนาะครับ <coughs> นี่มีโอกาส เข้าสวนเช่นเคยนะครับ ก็พ้อกันในตอนสายๆเนาะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสิบโมงแล้วนะครับ ก็ได้มาเลาะเบิง มะเขือนะครับมื้อนี้จะอยู่ในเรื่องของมะเขือเนาะครับ เดี๋ยวมาเบิง เทคนิคเนาะครับในการปลูกเนาะครับในการดูแลในหน้าฝนเนาะครับ เพราะว่าในหน้าฝน เขาจะบ่ค่อยมีพื้นที่ปลูกกันเนาะครับ ทั้งช่องก็ได้ปลูกตามคันนาเนาะครับ เหมือนเดิมเนาะครับ เป็น เพราะว่าพื้นที่ปลูกว่ามีเขาจำเป็นต้องปลูกบนคันนาเนาะครับ เพื่อสร้างรายได้ใน หน้าฝนเนาะครับ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งนี่เรามีพื้นที่ปลูกเยอะแยะเนาะครับ แต่ช่วงหน้าฝนส่วนมากจะพื้นที่จะใช้ในการทำนาเนาะครับ เราก็จะปลูกบนคันนาเนาะครับ การเทคนิคการปลูกแล้วก็การดูแล ง่ายๆครับสำหรับทั้งช่องของเฮาเนาะครับ เป็นเกษตรแบบบ้านๆเนาะครับบ่มีการเฮ็ดแบบยุ่งยากเนาะครับ เป็น มะเขือปลอดสารเนาะครับ ในช่วงหน้าฝนก็บ่แม่นอินทรีย์เนาะครับบ่แม่นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับจะมีการใส่ ปุ๋ยเคมีบ้างเนาะครับ ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นมะเขือปลอดสารนะครับ แต่ว่าสารเคมี ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเราจะบ่ใส่เนาะครับในสวนของเราจะบ่นำเข้ามาเลยเนาะครับ สวนของเราจะ บ่มีการใส่ของพวกนี้เป็นอันขาดเนาะครับ เดี๋ยวมา อัปเดตเบิ่งเนาะครับ ติดตามเบิ่ง มะเขือที่ปลูกลงดินได้ยี่สิบวันเนาะครับ แล้วก็วิธีการดูแลวิธีการปลูกเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนำกันครับ ครับก็ดีเป็น คันนาคันเดิมของเฮาเนาะครับ ครับ หลังจากที่เฮา ได้ปลูกฝรั่งแล้วนะครับ มีฝรั่งมีถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวก็เก็บได้เป็นเกือบจะถึงเดือนแล้วนะครับ ก็เริ่มจะไหวแน่แล้วนะครับ ก็ จะมีดอกชุดสองออกมาเนาะครับ ก็ได้การทำการใส่ปุ๋ยเนาะครับ อีกรอบนึงนะครับ เพื่อเอาผลผลิต รอบที่สองนะครับ แต่ว่ามื้อนี้เฮามาอยู่ในเรื่องของมะเขือนี่ครับมะเขือ เป็นมะเขือเปราะพันธุ์เจ้าพระยาเนาะครับ ก็ยังบ่เคยลองปลูกเนาะครับ สำหรับพันธุ์นี้เนาะครับ ก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเนาะครับ นี่ลงดินได้ประมาณยี่สิบวันเนาะครับ นี่ครับ เจ้าพระยานะครับเดี๋ยว ใบ วิธีการดูแลนะครับนี่ใบ ต่ำๆใหญ่ๆนี่ที่ติดดินนะครับ ที่ติดกับพื้นดินเขาจะ ตัดออกเลยนะครับ จะบ่เหลือใบ ที่ต่ำๆติดดินไว้นะครับ วิธีการปลูกนะครับ เดี๋ยว ก็เบิ่งไปนำกันแล้วก็ จะเป็นเทคนิคการปลูกเนาะครับ นี่ครับก็ปลูกเตรียมกับต้นฝรั่งนะครับอันนี้จะเป็น ข้างทั่วฝักยาวนะครับเป็นคันนาแก้จนของเฮานะครับนี่ครับ ต้น ลงดินได้ประมาณยี่สิบวันนะครับนี่ สวยงามมากครับวิธีการปลูกนะครับ เขาก็จะร่องพื้นนะครับ เขาจะใส่การร่องพื้นโดยการใส่ เปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่ผสมกับโดโลไมต์นะครับ ในอัตราหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เป็นเทคนิคของทั้งสวนที่ปลูก มะเขือจะใส่สูตรนี้ประจำนะครับ แล้วก็ปุ๋ยสิบห้านะครับร่องพื้นนะครับ ปุ๋ยสิบห้าร่องพื้น ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ใส่ เปลือกไข่ผสมกับโดโลไมต์นะครับประมาณหนึ่งกำมือนะครับ ร่องพื้นนะครับ เขาจะจะจะเริ่มเติบโตได้เร็วนะครับเพราะว่า โดโลไมต์นี่จะมีธาตุอาหารร่องด้วยนะครับธาตุอาหารร่องแล้วก็ปรับสภาพดินเปลือกไข่จะมีแคลเซียมสูงนะครับ ช่วยในการขยายเซลล์นะครับของต้นพืชนะครับ เหตุผลที่เขาปลูกบนคันนานะครับในหน้าฝน คือมะเขือนะครับ เขาจะ บ่ชอบแฉะนะครับ ถ้าแฉะนี่ใบเขาจะเหลืองนะครับ แต่ว่าในหน้าฝนเขาบ่รดน้ำเหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ ในไหนาของเขาจะมีน้ำนะครับความชื้น เขาจะแพร่ขยายออกมาสู่ต้นมะเขือเขาจะบ่ได้รดน้ำนะครับตลอดหน้าฝนนะครับในการปลูกนะครับ ตัวนี้ก็กำลังจะ ออกดอกเล็กๆนะครับ นี่ครับ แต่ว่าเขาต้องมีการตัดแต่งกิ่งนะครับ อีกเทคนิคนึงนะครับ คือ ไอ้ขอ ขอโทษครับต้องมีการตัดแต่งใบนะครับใบใหญ่ๆของเขาติดพื้นดินเขาจะตัดออกให้โล่งนะครับ อีกเทคนิคนึงก็คือนะครับ พอปลูกลงดินได้ประมาณสิบห้าวันนะครับ เขาจะทำการ เคี่ยหญ้านะครับเคี่ยหญ้าใต้รอบโคนต้นเขานะครับ นี่ครับ เคี่ยหญ้าแล้วก็ ใส่ปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ อีกประมาณหนึ่งช้อนแกงนะครับ ใส่ รอบโคนต้นเขานะครับแล้วก็ ทำการพรวนดินนะครับ อย่าให้มีวัชพืชนะครับมะเขือ การ เอาหญ้าเนาะครับ การทำความสะอาดโคนของเขาเนาะครับ จะช่วยนะครับ ในการนี่ฝรั่งครับ ได้ห่อไว้เยอะแล้วนะครับ กลับมาที่เรื่องมะเขือนะครับการ เสียหญ้านะครับหรือว่าทำความสะอาดจะเป็นการพรวนดินไปในตัวนะครับ จะเป็นการพรวนดิน ซอยให้รากของเขาเนาะครับ ขยายออกได้เร็วนะครับ ต้นก็จะงามเนาะครับ นี่ครับเริ่มออกดอกแล้วครับลงดินได้ประมาณยี่สิบห้าวัน สำหรับต้นกล้านะครับ เขาจะเพาะต้นกล้าไว้ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันเนาะครับแล้วเอามาลงดินเนาะครับ ถ้าเกิน ยี่สิบห้า วันถึงหนึ่งเดือนไปเนาะครับ ต้นเขาจะลั่งเนาะครับ จะโตซ่าเนาะครับ นี่เป็นเทคนิคของสวนง่ายๆเนาะครับ พอเขาเคลียร์หญ้าแล้วนะครับนี่ยังบ่ได้เคลียร์หญ้ารอบที่สองนะครับนี่ ต้นก็จะสวยนะครับใบใหญ่เนาะครับ กำลังจะได้เก็บผลผลิตนะครับ อีกบ่ถึงสิบมือกะ คงจะได้เก็บผลผลิตนี่ครับเริ่มเป็นดอกนะครับ พอเคลียร์หญ้าเสร็จเรียบร้อยใส่ปุ๋ยนะครับพรวนดินแล้วเขาจะใส่ปุ๋ยคอกนะครับ เป็นปุ๋ยขี้งัวนะครับนี่ครับ เป็นขี้งัววัน ใส่ที่โคนต้นเลยนะครับ แต่บ่ใส่เยอะครับประมาณสองกำมือนะครับ เป็นเทคนิค ของทางสวนนะครับ ที่ปลูก มะเขือ ในช่วงหน้าฝนนะครับ ปลูกไว้บนคันนานะครับสร้างรายได้ได้นะครับ นี่ก็จะได้ เก็บขายนะครับ เพราะว่าปลูกไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ต้นนะครับ ก็ซื้อพันธุ์มาจากสอนแดงนะครับนี่ครับ พยายามเคี่ยหญ้านะครับ ออกจากโคนต้นให้เขานะครับ เพราะว่าเป็นพืชอายุสั้นนะครับ ถ้า หญ้าหลายก็เขาก็แย่งจะแย่งอาหารนะครับ ของต้นมะเขือของเฮานะครับ ครับเป็น เทคนิคแล้วก็วิธีการ ของทางสวนนะครับ ก็จะมีต้น ที่งาม แต่เลื่อนเติบโตบ่ค่อยเท่ากันนะครับ ก็เป็นเรื่องของธรรมดาของการปลูกพืชนะครับ นี่ครับใบใหญ่มากนะครับ ใบ เท่ากับหนาคนเลยนะครับ มะเขือพันธุ์นี้ เป็นใบ งามมากแต่เราต้องตัดทิ้งนะครับ ปล่อยใบงามไว้บ่ดีครับเขาจะเกิดอาการบ้าใบนะครับ เราก็บ่เป็นลูกให้เฮานะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการปลูกมะเขือนี้ครับ ปลูกไว้ครับต้นฝรั่งนี่แหละครับ ฝรั่งกิมจูของเฮานะครับ ใส่พื้นที่ในหน้าฝนนะครับ ให้เป็นประโยชน์เพราะว่าเฮาบ่มีพื้นที่ปลูก เยอะนะครับ การปลูกพืชระยะสั้นนี่เป็น รายได้อีกทางหนึ่งนะครับ ของเกษตรกรนะครับ ที่เฮารอ พืชระยะยาวเฮาอยู่นะครับครับต้นฝรั่งกิมจูนะครับ ห่อไปเยอะครับลูกค่อนข้างจะดกเลยทีเดียวนะครับนี่ครับ ลูกนี้ก็ยังบ่ได้มาห่อนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ มะเขือ พันธุ์เจ้าพระยาของเฮานะครับกับวิธีปลูกที่ เฮาได้ทางสวนได้แนะนำไปนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆครับ สำหรับมื้อนี้ท่านใดที่ชอบก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณ ทุกๆการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตาม สำหรับมื้อนี้ชุมพลคนรากหญ้าก็ขอสวัสดีครับ